บวงสรวง
วันนี้เรามาบวงสรวงนะคะซีรีส์เรื่องมายา ซึ่งเป็นงานของทาง Viu Original นะคะแล้วก็เชน หนึ่งเป็นผู้ผลิตค่ะก็มายาเป็นเรื่องราวของ โลกในสังคมปัจจุบันนะคะที่หลายสิ่งหลายอย่างที่เรามองเห็นมันอาจไม่เป็นจริง หลายสิ่งหลายอย่างที่เราเชื่อแบบนั้นแบบนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้ ก็คอนเซ็ปต์จะประมาณนี้ ต้องคุยกับทางวิว
ครับผม
ทางวิวเป็นไงฮะมองเห็นอะไรถึงจะ เข้ามาร่วมด้วยกับโปรเจกต์นี้ฮะ
คือจริงๆก็บอกว่าวิวอะบ้านวิวร่วมมือกับพี่ฉอดอะมานานหลายปีมากแล้วครับไม่ว่าจะเป็นพวก Club Friday หรือซีรีส์หรือวาไรตี้ โชว์เนี่ย
Club Friday The Series ของเราทุกซีซั่นอยู่ในวิวค่ะ
ที่เราใช่แล้วก็ต้องบอกว่าซีรีส์ของพี่ฉอดที่พี่ฉอดทำ Club Friday มาครับต้องบอกว่าเป็นยอดแบบ top view ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยมั่นใจว่าบ้านเชนเนี่ยน่าจะมีฝีไม้ลายมือที่มันเหมาะกับลูกค้าของวิวนะครับก็เลยได้ปรึกษาพี่ฉอดเรื่องโปรเจกต์มายาแล้วก็คิดว่าคอนเซ็ปต์อะไรแบบเนี้ยที่มันน่าจะ ตรงกับประเทศไทยณตอนนี้นะครับบางทีก็คนเราก็อยากจะ wannabe อยากจะอัปเกรดชีวิตมันก็ตรงกับของมายาคิดว่าเป็นซีรีส์ที่น่าจะ reflect สังคมได้ดีและสะท้อนสังคมได้ดีแล้วก็เข้มข้นสนุกแซ่บแน่นอนครับ
เขาแค่พูดมันจะประมาณไหนครับพี่ซีรีส์เรื่องนี้ไม่ชอบ
ก็แซ่บอยู่แซ่บอยู่ค่ะคือใช่ก็ต้องใช้คำว่าเข้มข้นนะ
ใช่ครับใช่
เป็นเรื่องราวของความเข้มคือคำว่าเข้มข้นมันแปลได้หลายอย่างนะคะมันมีหลายหลายรสหลายอารมณ์ที่มันเป็นความเข้มข้นที่อย่างที่คุณบอกว่ามันน่าจะเหมาะกับสังคมประเทศไทยในวันนี้ที่มันมีความเข้มข้นเหลือเกิน
อ่า
ทุกวันนี้เราก็เจอกับเรื่องเข้มข้นอยู่ทุกวันอันนี้เราก็ไม่รู้ตอนนี้ดูหนังดูละครแล้วย้อนดูตัวไม่รู้ว่าอันไหนแบบจริงหรือไม่จริงกว่ากันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็น่าจะเข้ากันได้ดี
พี่ชอยเรื่องนี้มันจะสะท้อนสังคมไทยในยุคปีไหนอะ
ช่วงนี้แหละค่ะปัจจุบันเลยค่ะปัจจุบันเลยค่ะ
ยุคปีนี้เลยเหรอฮะ
ปัจจุบันเลยนะ
ปัจจุบันเลย
วันนี้เลยค่ะวันนี้
ดูปุ๊บจะเอ๊ะเลยว่าเฮ้ยมันเพิ่งเกิดหรือเปล่าอะไรอย่าง
ไม่ใคร
อ่า
เงี้ยเอ๊ะเคสนี้หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะคุ้นๆแค่คุ้นๆ
พี่เอสในเรื่องของ
คุยกับพวก
production ร้านเรื่องนี้เป็นไงครับ
ครับ
ในเรื่องของทีมเบื้องหลัง
ก็เรียกว่าก็ดูเดือดอยู่ครับ เรื่องนี้เรียกว่ามันเป็นเรื่องของ การปะทะในส่วนของอารมณ์ของตัวละครนะครับ คือมีทั้งหลายเจนมากครับทั้งเจนใหญ่เนี่ยตัวละครเจนใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างจะเรียกว่าฟาดแล้วก็ทุกตัวละครคือมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างที่เราบอกนะครับมายามันคือเป็นเรื่องราวของคนในยุคปัจจุบันนี้ที่บางทีเราก็อาจจะแบบ รู้หน้าไม่รู้ใจไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของตัวละครแต่ละตัวจะเป็นอะไรเพราะฉะนั้นน่ะนั่นคือคอนเซ็ปต์หนึ่งนะครับรวมไปถึงตัวของเจนแบบพระนางนะครับเจนเล็กก็จะแบบก็ดูเดือดมากโดยเฉพาะตัวนางเอก เรียกว่า ปันปันต้องแบก <laughs> ต้องแบกต้องแบกครับ
casting นี้มาเลย
จริงๆก็ใช้เวลาสักระยะใหญ่ๆเลยครับเพราะว่าแต่ละตัวละครคือเรื่องนี้ เน้นฝีมือ
อืม
ต้องบอกเน้นฝีมือเพราะว่าทุกตัวมันมีเบื้องหลังแล้วก็ทุกคนมันมีเรื่องราวในตัวเองแล้วก็มันต้องมาฟาดกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในการดูตั้งแต่ EP 1ที่บอกก่อนนะว่าดูตั้งแต่ EP 1ต้องดูตลอดเพราะว่าไม่งั้นคุณตามไม่ทันเรื่องจะเดินเร็วมากๆจริงๆครับผม
แต่บางคนที่คิดว่าดีอาจจะไม่ดีหรือบางคนที่คิดว่าเป็นคนไม่ดีอาจจะดีก็ได้
โอเคแล้วตัวละครมีใครรับบทเป็นใครบ้าง
เดี๋ยวค่ะผู้กำกับก่อนไหมคะคุยกับผู้กำกับนิด
เดี๋ยว ผู้กำกับก่อน
เชิญผู้กำกับก่อน
พี่เจครับ นี่รับบทหนังครับ
พี่ชอยเขาบอกเราเข้มข้นมากเลยครับ
ใช่ครับก็เข้มข้นมากแต่ก็โชคดีที่ได้นักแสดงที่มาทำงานแล้วก็ ทำให้งานง่ายขึ้นแต่ว่าเรื่องอื่นๆใดๆก็ความเข้มข้นก็ทุกคนได้พูดไปหมดแล้วก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของซีนอารมณ์มันมีเยอะมากที่ต้องปะทะกัน
มากครับมาก
มันต้อง
ในหลายๆตัวละคร ที่เดียนะครับ อลิสาแล้วก็ปันหรือว่าสนเนี่ยก็ตามแต่วันนี้พี่แซมไม่ได้มาคือทุกตัวละครมันมีบทบาทในเรื่องมากๆแต่ก็ไม่อยาก spoil เนาะอยากให้ไปดูเพราะอย่างที่บอกอย่างที่พี่ชอบบอกว่าจริงๆมันปัจจุบันมากๆไม่รู้ว่าจริงหรือละครอันนี้อาจจะ สับสนอยู่ถ้าดู ครับ
มีใส่อะไรเข้าไปบ้างครับกับในเรื่องของความสมจริงของใจ
ผมว่าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนบทบาทใหม่ๆอย่างเช่นของปันนะปันได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆหลายๆอย่างได้เปลี่ยน character บางอย่างแล้วก็กล้าที่จะแสดงในบางด้านมากขึ้นนะครับก็ฝากด้วย พี่สนก็เหมือนกัน
พี่สุไง
ก็ advance ขึ้นเยอะเลยครับ เขามีฉายา
อย่าชายาเขาไง
ใจยาวอะไรเอ่ย
ไม่ใช่ดีจากเรื่องเก่าจากเรื่องเก่า
จำไม่ได้เนี่ย
อะไรนิด
อ๋อสารวัตร
เขามีสารวัตรเขาเป็นสารวัตรติดมาจากเรื่องเก่าครับ
อ่า
เรื่องนี้ก็จะแซ่บกว่าเดิมครับ
อ่า
ครับผม
เต้นเก่ง
ครับ
ได้
ครับผมฝากด้วยนะครับฝากด้วยครับ
เรียน
งั้นต้องมาที่ปันปัน
นักแสดงเลยค่ะ
อาปะ
ไปกับผู้สอนเลย
เรื่องบทบาทตัวละครอะไรแล้วบทเป็นใคร
ครับ
เราเป็นเดอะแบกยังไงคะ ในเรื่องนี้ประปันรับบทเป็นเมย่านะคะก็คือเป็นการพลิกบทบาทให้ดูโตขึ้น ดู advance ขึ้นดูแบบเป็นคนที่โตขึ้นอะไรเงี้ยก็คือต้องมีการเวิร์กช็อปต้องมีการ ฝึกเวิร์กช็อปของละครขึ้นเยอะมากคือเปลี่ยนยันท่าเดินเปลี่ยนยันเสียงเปลี่ยนยันแบบ movement ร่างกายอะไรเงี้ยเป็นคนละคนกับปันตัวจริง
ไปเรียนกันเลย
ใช่อ๋อแล้วก็มีต้องเล่นเชลโลด้วยค่ะแล้วปันเนี่ยก็คือ
เป็นนักดนตรี
เรื่อง skill ดนตรีสูง ไปเรียนเชลโลแบบเรียนท่าเรียนเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือต้องซ้อมมาเยอะมากสำหรับเรื่องนี้
มันเวลาเราบอกว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเองหมดเลยทีนี้มันยากมันต้อง challenge ขนาดไหนในการที่จะต้องจำคงความเป็นตัวละครตัวนั้นไว้
เรียกว่ายากมากเลยค่ะปกติการที่เราเล่นเราก็จะเป็นตัวเองของเราในบางทีแต่เราเล่นเนี่ยคือมันต้องเปลี่ยนยันเสียงเปลี่ยนยันโมเมนตัมของการพูดปกติแล้วเราพูดจาแบบนี้แต่ในเรื่องนี้ไม่ยาก พูดช้าหน่อยพูดนิ่งๆโตอย่างเงี้ยเราต้องปรับอย่างแบบช็อตเลย
ปวดหัวในการที่เอาตัวละครระหว่างตัวปันปันกับตัวละครอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ปวด
มันมีอันไหนที่ยากสุดสำหรับปันปันเนี่ยทำแบบตัวละครในเรื่องนี้ ในเรื่องของบทบาท
ยากเลยเพราะว่าเราต้องเข้ากับทุกคนเข้ากับคนนี้เราต้อง เป็นตัวละครนี้แต่ว่ามี intention มีจุดมุ่งหมายแบบนี้กับตัวละครนี้ซึ่งไม่เหมือนกันกับในแต่ละตัวละครเพราะว่าตัวละครเราเป็นตัวเองในเรื่องคือมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมาก
มีฉากไหนต้อง challenge เป็นพิเศษไหมครับตรงนี้
ฉากที่เข้ากับใครอะไรอย่างเงี้ย
มันว่าตั้งแต่ตอนแรกที่เดี๋ยวรอดู trailer รอดู teaser เลยทุกคนก็จะแบบว้าว
มาพี่สวน
ครับผม รับบทเป็นพชินนะครับ ก็เป็นลูกเจ้าของห้างที่เราก็ต้องรักษาผลประโยชน์ให้กับครอบครัว เพราะว่านางเอกเนี่ยเขามีอะไรซ่อนอยู่นะครับเขาต้องการเข้าหาครอบครัวเราเพราะอะไรเราก็ต้องไปหาเรื่องนั้นนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับ เรื่องนี้ก็คือเป็นปันแบกเนาะส่วนผมเนี่ยตัวละครอาคินเนี่ยคือแบกเป็นปันคนเดียว โยนไปโยนมานะ
แบบไหนยังไงแบบไหน
รุนแรงไงเฮ้ยยังไงต้องการอะไรกันแน่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นตัวละครที่สนุกเหมือนกัน จากเรื่องที่แล้วตรงสารวัตรเนี่ยก็จะเป็นคนสุภาพเนาะมันมีความร้ายแต่ว่ามีความสุภาพในเรื่องนี้ผมไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่
ก็คือดุเลย
ดุดันดุดันจริงๆครับผม
แต่ผู้กำกับเขาบอกเมื่อกี้ว่าแซ่บมาก
ความแซ่บเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้ว
แซ่บยังไง แซ่บยังไงพี่
แซ่บยังไงเหรอไม่อยาก spoil เลย
เดี๋ยวรอดูรอดู
รอดูดีกว่า
ยิ้มเยิ้มใช่ไหมยิ้มเย้มใช่ไหมเพราะว่ามันแซ่บมันหลายอย่างมากเลยคำว่าแซ่บ
เนี่ยค่ะแบ่งกันไป
แซ่บกว่าสารวัตรมิตรเนี่ย
อ่า
สารวัตรมิตรนี่เป็นน้องๆเลย ครับผม
คู่ต่อไป
ทีละคนเลยคนต่อไปครับพี่ฉอดเรียกเลยก็ได้
อ่ะพี่สายกับ
กับพี่สาย
คู่สองคู่สอง
คู่สองคู่สอง
สองสอง
อ่ะเฉลยเลยเหรอ คู่สองเฉยเลย
เป็นยังไงบ้าง
แล้วใครแล้วหมดเลยพี่สายแล้วมาเป็นอะไรก่อน
ครับก็รับบทเป็นอินดี้ครับผม อินดี้ก็เป็นเพื่อนกับ ปันปันเพื่อนกับเมย่าตั้งแต่เด็ก
รู้ทุกอย่าง
รู้ทุกอย่างเป็นสาย support ต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมซะเลย
ค่ะแพรรับบทเป็นลิสาค่ะเป็นลูกของท่านนายกรัฐมนตรี
ไม่นายก
รัฐมนตรีว่าการอะไรทุกอย่าง ถ่ายงานแล้วไงถ่ายงานแล้ว แล้วก็อาจจะเป็น ตัวร้ายที่แบบเธอแบบอาจจะร้ายพอรักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คู่เราเป็นยังไงฮะ
เอาเราสองคนใช่ไหม
เราเรียกว่าคู่ได้เหรอ เรานิยามว่าคู่กัดดีกว่าเจอกันก็ตีกันตลอด
เอาคู่น้องเขาแบกคู่เรากัดกัน
กัดกัน เราก็แบกเขาขึ้นรถเหมือนกัน
เราเป็นสายซิ่งค่ะ
การทำงานสองคนนี้ฮะด้วยกัน
ความจริงสนุกนะหมายถึงว่าตอนแรกอะไม่เคยเจอพี่สายมาก่อนนะว่าแบบว่ามาเจอกันที่กองเอ้ยไม่ใช่เราเวิร์กช็อปด้วยกันแค่ครั้งนึงแล้วก็แบบเหมือนมาเจอกันที่กองเลยตอนแรกก็แบบกังวลว่ายังไง
ไม่เคยเจอมา
เออ
วะเหมือนแบบมากองก็แบบไม่ค่อยได้คุยกันเหมือนเขาก็จะอยู่ในมุมของเขาหนูก็อยู่ในมุมของหนูแล้วเข้ายังไงดีวะอะไรเงี้ยแล้วพอถ่ายไปถ่ายมาก็รู้สึกว่าก็เข้ากันได้ก็สนุกสนุก
อ่า อ่า
ชอบมากเลยแล้วก็เลยแต่สนุก
ใช่ทำไมถือว่าชอบมากคือเลย
มันมีความแบบ
เรื่องตัวบท
เรื่องก็แบบสนุกมากหมายถึงว่ามันกัดการมีความแบบเล่นหยอกล้อ
ใช่
โยกกันได้นะ
อะไรเงี้ยกวนๆอะไรแบบเนี้ย ใช่แต่ไม่เครียดเท่าไหร่
คือเขาเวลาเขาอยู่กับพ่อก็เป็นแบบนึงอยู่กับผู้หญิงก็เป็นอีกแบบนึงพออยู่กับสายลับก็เป็นอีกแบบนึง
อย่างหนึ่ง ถามกันเป็นแบบนึง
ก็มีหลากหลาย
หลากหลายอารมณ์เหมือนกัน
ครับหลากหลายอารมณ์
พี่สายการทำงานเรื่องนี้อะไรครับพี่สายทำงานกันเรา
ก็แพรก็สนุกดีครับอย่างที่แพรบอกว่าตัวบทมันเวลาเราเจอกันค่อนข้างที่จะแบบปะทะกันแล้วส่วนใหญ่ตีกันส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งแต่เวลาเรากับปันปันอะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องที่แบบดราม่าซีเรียสซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยครับ
เรื่องของการปะทะเป็นเรื่องของลักษณะคล้ายแอคชั่นหรือว่าเป็นเรื่องของซีนอารมณ์ที่ต้องปะทะกัน
โอ้ยบอกไปก็ spoil หมดเลยสิ
แสดงว่าต้องมีส่วน
โอ้พี่เอ็มช่วยเลยนะ
บอกได้เหรอ
ถ่ายยังไง
คือพอผมก็จะเป็นพ่อที่แบบว่า spoil ลูกจนลูกแบบนิสัยเสียนิดนึงก็จะแบบเอาแต่ใจตัวเองหน่อยๆอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าเขาแบบไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่แต่พอเขาไม่เจอกันเนี่ยเขาจะเป็นตัวของตัวเองที่เขามีความสุขในอีกด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะเป็นแบบเป็นเหมือนการพัฒนาความสัมพันธ์ในอีกรูปแบบหนึ่งไม่ได้มาจีบกันแต่ว่ามันจะเป็นแบบ ทะเลาะกันแต่ว่ามัน รู้สึกดีต่อกันไปเรื่อยๆนี่พูดแทนพูดให้สองคน
ก็ spark ไป
เป็นกันไป
อย่างนั้นใช่ไหมพี่สาย
ใช่ครับผม ตามที่พ่อบอกเลยครับ
ซิวอยากเล่นกับผู้ชายกับผู้หญิงกันไง
แต่มันต้อง switch mode ยังไงพี่สายปกติเราเล่นซีรีส์วายมาหลายเรื่องนะ อยู่กันแต่หน้าแบบว่า
คือ
คู่เราอีกคน
ผมเอาจริงๆก็ไม่ได้ สวิตช์ขนาดนั้นเอาคือก่อนหน้าเล่นวายเราก็ เล่นอะไรแบบนี้มาอยู่แล้วแต่แบบ มันก็จะมีความไม่ค่อยชินในการแบบว่าในกองมีผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเพราะที่ผ่านมาคือเราอยู่กับ
อ๋ออยู่กับผู้ชายล้วน
แก๊ง ก็จะมีความแบบนิดนึง
หรือว่าแรกๆมานี่เราเกรงๆเลยเพราะว่าเจอผู้หญิงบ้างปกติอยู่ผู้ชายล้วนเลย
มีเพลงบ้างครับมีเพลงบ้างก็ยังโชคดีที่เราได้มีเวิร์กช็อปกันก่อน
ไปอยู่โรงเรียนชายล้วนมานาน
เจอสาวๆเลย
พี่เอ็มอยู่นะบทบาทของพี่เอ็มเลยแล้วกันครับ
เป็นรัฐมนตรีนะครับก็เนี่ยเป็นคุณพ่อของน้องแฟนนั่นแหละก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ค่อยดี
แต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบฟาดฟันกับพี่แซมครับเราจะเป็นคนที่แบบว่าหวังแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวไม่ค่อยได้สนใจเรื่องแบบไม่ค่อยได้ดูแลลูกเท่าไหร่เป็นคนวางแผนเรื่องราวหลากหลายมากมายคือคอยปั่นหัวพี่แซมทำให้เรื่องราวเขาครอบครัวเขาดูวุ่นวายอย่างเงี้ยฮะ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นน่ะทำให้ มันเกิดเหตุการณ์ทำให้เขาได้รักกันพระเอกนางเอกและคู่นี้ได้เจอกันอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เป็นจุด ตรงกลางสำคัญเหมือนกันเลย
ก็เป็นไอ้ตัววางแผนที่แบบสุดท้ายกลายเป็นว่าเขาได้กันหมดเราก็ไม่ได้อะไร
นะ
อ๋อ
อยากได้ว่า
อยากได้บ้างอยากได้บ้าง
สาวๆไหมคะแก๊งสาวๆแก๊งสาวๆมาเลยทีเดียวเลยสาว
สาว
สวัสดีครับ
ๆพี่คนเดียวเลย
พี่เดียวด้วยก็ได้
โดนผมพี่คนเดียวป๊อปอยู่ข้างหลัง
อ่าอ่า
สาว
เขินเลยมา drop เลย
เลย
ๆมีสาว
สาว
มาแล้ว drop เลย
อ่ะงั้นที่สาวนี่แต่คนทั้งหมดเป็นไงยังไงก่อนเลยครับ
คือเรียนรับบทเป็นปานแก้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ชอนนะคะพี่เอสแล้วก็ทีมด้วยที่เลือกคดีแล้วก็ขอบคุณพี่เค ที่แบบเราได้มาคุยกันก่อนก็ได้จะเห็นบทก่อน10 ตอนทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำการบ้านได้ง่ายขึ้น แล้วก็ จริงๆไม่อยาก spoil มากค่ะจริงๆบทเนี้ย ถ้าได้อ่านอ่ะมันจะร้องไห้เลยนะใน คือมันมีอะไรที่มันลิงก์กับชีวิตจริงด้วย แล้วก็มีสิ่งที่มันเข้ามามากมายพอได้มีโอกาสคุยกับพี่เค ก่อนที่เราจะ ถ่ายกันนะคะ แล้วก็มีการคิดให้มันมีมิติขึ้น ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะบอกอะไรมากเพราะเดี๋ยว spoil แต่ว่าต้องขอขอบคุณinspiration ของเราที่ปกติเราจะใช้อะนะคะ ก็ต้องขอบคุณเต้พาวิสเป็น artist ที่เป็น painting ชื่อ The Punch ทุกวันมันทำให้เธอเดินออกไปกองถ่ายตอนถึงตี 5ไปกองแล้วก็รู้สึกว่าเรามีพลังขอบคุณพี่ใหม่เจริญปุระนะคะ อยู่ใน list ในเพลงนี้ต่ออยู่ใน list เรื่องมายาเยอะมากเพลงของพี่ใหม่เจริญปุระรวมถึงเพลงของฝรั่งด้วยค่ะก็ต้องขอบคุณทั้ง inspiration ขอบคุณทุกคนแล้วนักแสดงทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่านักแสดงบางคนที่เคยร่วมงานมาแล้วอย่างพี่แซมอย่างพี่แซมเราก็จะรู้ว่า feel เป็นยังไง คาริสาก็คดีไม่เคย คดีไม่เคยร่วมงานกับน้องเลยถึงน้องเล่นแบบ คือธรรมชาติมากปันปันก็เปลี่ยนมาก แล้วก็อย่างสนเนี่ยคดีมีความรู้สึกว่ามีความตั้งใจที่จะพัฒนา คดีเห็นได้ชัดเลยนะคะ แล้วก็เรื่องเนี้ยจับตาน้องเขาให้ดีค่ะเขาเปลี่ยนเขาลึกเพราะฉะนั้นก็ทุกคนลึกหมด แล้วทุกคนช่วยกันหมด แล้วก็ขอบคุณทั้งทีมเลยนะคะ ไม่ว่าจะสวัสดิการหรือว่าอะไรทุกคนเลยทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นมารวมทั้งนักแสดงสมทบที่มีบทพูดและมีส่วนค่ะ
ขมวดจบไม่ได้
จับเข้าเลย
ชอบมากที่พูดต่อไป
เอาคาริสายังไงบทบาทของเรา
ก็สนุกดีค่ะเพราะว่าหนูว่า2 ปีที่หนูเข้าวงการมาหนูก็จะรับบทแบบตัวร้ายตัวอิจฉามาตลอดแล้วก็มีช่วงนึงรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากพักไปเล่น comedy บ้างอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบหยุดไปเล่น comedy เกือบ2 ปีนี่ก็เหมือนเป็นการ comeback บทร้ายที่รู้สึกว่าเฮ้ยไปกองมันมากแล้วก็ยิ่งแบบปันปันเรารู้จักกันอยู่แล้วเราก็กล้าโดนตัวเขาแบบสะใจอย่างพี่เขาเดียวเขาก็เป็นคนบ้าพลังเวลาเข้าฉากด้วยแล้วรู้สึกเหมือนแบบว่า ไม่เกรงอะค่ะ เหมือนแบบใส่เท่าไหร่ก็ได้เขาโอเค เลยทำให้การแบบรับส่งพลังกันในกองสนุกมากๆค่ะ
เราต้องใช้ energy เยอะไหมในการฟาดฟันกันครับที่เขาดีแล้วฟาดฟันเลย
แต่ไม่ต้องกลัวกองนี้ทุกคนออกกำลังกายค่ะ คือกองนี้ทุกคนเป็นนักกล้ามเลยรู้สึกว่าเวลาเล่นกันแบบว่าทำได้เต็มที่เลยค่ะเขาเบรกดีค่ะ
ก็มีบาดเจ็บบ้างเนาะฉากที่เราเข้าด้วยกันก็มีเลือดออกบ้างเยอะหน่อยค่ะ
ใครเป็นคนทำคะคุณตำรวจ
อ๋อตำรวจคุณตำรวจรู้ไหมเหรอ มันก็จะเป็นอุบัติเหตุเล็กน้อย จริงๆยิ่งมีบาดแผลมันยิ่งทำให้เราจำตรงนั้นขึ้นมาแล้วเพราะว่ามันก็รู้สึกถึงความเป็นนักรบดีนะคะรบ ออกรบที่เราต้องตั้งใจทำงาน
ค่ะพี่เมโกะค่ะ
ค่ะน้องคริสาค่ะเมโกะค่ะรับบทเป็นของขวัญค่ะ ก็ในเรื่องก็จะเป็นแก๊งเพื่อนเนาะเราก็จะมีคริสามีพานซึ่งเราเป็นแก๊งที่โตมาด้วยกัน แล้วเราก็จะเห็น
ก็ดูจริงใจต่อกัน
แน่นอน
เป็นเพื่อนที่แบบว่ามีอยู่ในยุคสมัยจริง
ใช่
ดูรักกัน
อยู่จริง
แล้วเลย
ไม่ใช่อากาศ
เลยว่าใครอยากจะเป็นคนไหน
เลือกได้เลย
หนูเนี่ยนะคะ ไม่รู้จะแทนว่าอะไรหนูเนี่ยนะคะ เป็นคุณแม่ลูกสองเลยค่ะ เป็นคุณแม่ปันปันนะคะตัวเล็กด้วยนี่อิมแพคอารีนา
เล็ก
ปันปัน เป็นความกดเรียกอะไรเป็นพื้นฐาน เล่นเป็นพื้นฐานของปันปันแล้วกันค่ะ เพื่อให้รู้ว่าปันปันเติบโตขึ้นมาในสิ่งแวดล้อมอะไรนะคะ เราจะได้เข้าใจ เป็นแม่ของสองหญิงเลยนะคะ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนท้ายเป็นอัลไซเมอร์ ก็เลยไม่รู้จะให้สัมภาษณ์อะไร ไม่ได้
แต่ความเป็นอัลไซเมอร์มันยากไหมฮะในการที่แบบ
ต้องมาเล่นลืม
สำหรับพี่พี่ว่ามันง่ายตรงที่ลืมบทก็ไม่เป็นไร ดีนะ
ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้
ชอบมากเลยบางทีลืมบทก็อ๋อเมื่อกี้เรานึกได้ขึ้นมา
ไม่รู้ลืมในเรื่องหรือลืมจริงๆด้วย
ใช่ค่ะ ก็สนุกมากกดดันมาก รู้เลยว่า ชีวิตเราเป็นยังไง เด็กที่เติบโตขึ้นมากับสิ่งแวดล้อมแบบเรา เขาถึงได้ไปแสดงอิทธิฤทธิ์ตอนโตเป็นสาวไปเลย ไม่ spoil เยอะเนาะ
มันมีความดราม่าเยอะแม่ระหว่างแม่กับลูก
เยอะค่ะ ที่ร้องไห้จากเรื่องตั้งแต่ตอนเด็กน้อยจนยันถึงได้บ้าไปเลย แต่บทน่าสงสารมากอย่างที่คาเวียบอกเลย
ละครตัวละครทุกตัวมันมีความมีหลายมิติ มีที่มาที่ไปของการกระทำของเขาอะค่ะ ไม่มีตัวละครไหนจมหรือหายไป
ดราม่าแต่ไม่เลี่ยนค่ะมัน
ใช่ค่ะ
สนุกมาก
ทีมเวิร์คค่ะทีมเวิร์ค
ตัวเล็กหนูเล่นเป็นอะไรลูก
ตัวเล็กตัวเล็ก
ยังว่าเล่นเป็นอะไร
ใครคะ สนุกไหมเรื่องสนุกไหม
อาหารกองอร่อยไหมคะ
อร่อย
โอเค
นี่เขาทำอาหารเอง
โตในกอง
ตัวเล็กกว่า
ตอนนั้นยังเล็กกว่านี้เลย
ตอนเริ่มเล่นตัวเล็กกว่านี้
งั้นยกบัตรพี่ฉอด
ได้เลย
พี่ฉอดไปดีครับ
พี่เอ็มเชิญ เชิญมาโปรโมทนะคะ on air เมื่อไหร่คะ
On air วันพุธที่5ครับเดือนมิถุนายนครับ2 ทุ่มครับ เราจะ on air ทีเดียว3ตอนแรกรวดแล้วก็หลังจากนั้นอาทิตย์ต่อไปจะเป็นอาทิตย์ละตอนเพราะว่าทำไมถึงปล่อย3ตอนแรกรวดเพราะว่ามันมีตัวเรื่องตัวละครเรื่องของปมที่อยากให้ทุกคนเข้าใจ ในการเปิดตุ้มทีเดียวไม่อยากแบบให้รออีกอาทิตย์หนึ่งตัวโรงแรมอะไรเงี้ย
มันจะมี special EP ไหมครับ
จริงๆเราไม่ได้มี special EP ที่ทำเองนะแต่ว่าเราคงมี behind the scene อะไรที่แบบว่า
ทำ behind the scene
อะไรอย่างเงี้ย
แต่เป็นเวอร์ชัน uncut เอ้าไม่ใช่ดิมัน
ไม่ใช่
มีวิวอยู่แล้วลืมไป
เรียกว่าจัดเต็มอยู่แล้ว
เต็มอยู่แล้ว
เต็มแน่นอนคือต้องบอกว่าเรื่องไหนที่อยู่บนวิวแล้วเป็นพี่สนแบบน้องมันปันอ่ะมันดีทุกอันจริงๆนะแล้วเต็มที่เป็นที่สอนทำเดียวประเด็นครับนี่มั่นใจมาก
ครับ
ถามพี่ฉอดเป็นพี่เอสอีกทีครับ เรื่องนี้มันมีพี่แซมด้วย
ใช่ค่ะ
ต้องถามนิดนึงนะครับจากปัญหาที่เกิดขึ้น มันจะมีความกังวลไหมว่าจะมีผลกระทบอะไรกับ
ก็วันนี้ก็คิดว่าทุกคนคงทราบแล้วนะคะว่าทุกอย่างก็คงเรียบร้อยไปแล้วจบไปแล้วนะคะเราเองก็ ในช่วงที่มีปัญหาก็พอดีถ่ายทำ คิวของพี่แซมเสร็จไปแล้วพอดี ค่ะด้วยก็เลยไม่ได้มีปัญหา
แต่ว่าเหมือนว่าที่ว่ามันจบเหมือนว่ายังไม่จบมีการคัดค้านจาก DSI
อะไรนะคะ
มีการคัดค้านจาก DSI มาเหมือนกันก่อนหน้านี้
พี่ไม่ทราบเรื่องเลยจริงๆนะต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าไม่ได้ทราบเรื่องอะไร
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีผลกระทบตามมาถูกไหมเพราะการแสดงก็สิ้นสุดลง
ใช่ค่ะใช่ ซีรีส์ค่ะเราดูซีรีส์กัน
เออ ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวส่วนสำคัญในซีรีส์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ด้วย สำคัญยังไง ต้องไปดู
สำคัญมากด้วย
สำคัญมากด้วยค่ะ
ก็คือคิดว่าผู้ชมน่าจะแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องใน
เรื่องราวที่เกิดขึ้นได้
คือมาถึงตรงนี้พี่เข้าใจว่า คนดูก็คงดูละครนะคงดูซีรีส์มากกว่า พี่เอ็มนะคะฝาก
ถามพี่เอ็มฝาก
เรื่องฝาก
ก็คงต้องฝากซีรีส์แหละครับเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใช้เวลาในการทำงานค่อนข้างสูงมากนะครับระหว่างวิวกับทางเชฟ เพราะว่าค่อนข้างละเอียดมากจริงๆจริงๆแล้วต้องบอกว่าพยายามก้าวเข้าสู่ความเป็นสากลไปเรื่อยๆนะเพราะว่างานซีรีส์ที่อยู่บนแพลตฟอร์มที่เป็นอินเตอร์นะครับแบบนี้ครับค่อนข้างจะต้องแบบถูกเผยแพร่ไปในหลายๆประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาสำคัญมันน่าจะเป็นอะไรที่ mass มากแต่ว่า มันน่าจะ mass ในมุมของคนที่สามารถเข้าถึงตัวละครได้เพราะว่าเรื่องนี้ครับเดี๋ยวถ้าเร็วๆนี้เดือนหน้าบอกก่อนว่าเดี๋ยวก็คงจะมี teaser ออกมาแล้วตามด้วย trailer ครับที่เชื่อว่าแค่ teaser เอง ก็น่าติดตามแล้วก็จะทำให้เราเห็นภาพรวมของมายามากขึ้นว่าแต่ละตัวละครมีเบื้องหน้าเบื้องหลังกันยังไงแล้วก็ปมของตัวละครทุกตัวต้องบอกว่า ไม่มีใครที่มันแบบ ขาวเลย ทุกอย่างตัวละครจะมีมุมที่ dark แล้วไอ้ความ dark นั้นนะครับมันคือตัวที่งัดออกมาฟาดฟันแล้วก็ขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นในแต่ละ EP ครับตัวละครทุกตัวมันจะช่วยกันทำงานในการพุ่งไปข้างหน้า ยังอยากเลยอยากให้ติดตามทุก EP
ก็ถือว่าเป็นการกลับมาทำงานถนัดอีกครั้งหนึ่ง หลังที่แวะเวียนไปทำซีรีส์วายบ้างยูริบ้างมานะคะแล้วกลับมาทำงานถนัดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็
แต่อันนั้นก็ทำดีนะพี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็สนุกค่ะสนุกมากพี่ฉอดเองส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนดูแลในเรื่องของบทนะคะก็บอกว่า เวลาทำบท ละครซีรีส์ที่มันสามารถเอาข้างในของมนุษย์ออกมาได้มันเป็นความสนุกจริงๆและมันเป็นชีวิตคนจริงๆค่ะคือเราไม่ได้บอกว่าใครถูกผิดหรือว่าดีเลวเสมอไป แต่มันแล้วแต่ว่าแต่ละคนมีข้างในของตัวเองยังไง แล้วก็อยากจะนำเสนอออกมาเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการยังไงก็ต้องยอมรับความจริงนะคะว่าคนวันนี้มีความเอาแต่ใจตัวเองสูงมากเป็นทุกคนก็จะอยากได้อยากมีอยากเป็นในสิ่งที่ตัวเองต้องการและบางทีมันก็ บางทีเราก็อาจจะไปทำอะไรที่ไปกระทบกระเทือนคนอื่นเขาโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวหรือรู้แต่ว่าก็ทำก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นซีรีส์ที่พี่รู้สึกว่ามันเหมาะกับสังคมยุคปัจจุบันแล้วก็ ดูสนุกสนุกมันก็จะสนุกดูให้แซ่บมันก็จะแซ่บแต่ดูแล้วคิดว่ามันให้อะไรมันก็จะให้อะไรตามสไตล์ของพวกเราเรามักจะทำงานแบบนี้เสมอเลย อยากให้ดูกันค่ะอยากให้ติดตาม
พี่ฉอดค่ะขอย้อนถามนิดนึงนะคะได้มีการพูดคุยอะไรกับพี่แซมคะหรือว่าเขามีความกังวลอะไรไหมคะ
แต่เลยค่ะไม่ทราบเลยค่ะ ก็ตั้งแต่ติดกล้องตัวพี่แซมก็คือไม่ได้เจอกัน
อย่างวันนี้มีการบวงสรวงอะไรอย่างเงี้ยได้มีการพูดคุยอะไรไหม
เปล่าค่ะก็บอกแจ้งไปตามปกติแต่พี่บอกว่าพี่ไม่สะดวกจะมาร่วมก็ไม่เป็นไร
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ร่วมพิเศษ
คนนี้ที่ อันไงอยู่ในนั้นแหละ
ที่มันเอาหัว เอาตัวนกกินใส่หัวคนนั้นคนนี้
ในวิดีโอ
นานมากเลย ถ่ายวิดีโอจำได้อะ
ครับ